Bitcoin ร่วงหลุด สองหมื่น ดอลลาร์แล้ว นี่ร่วงต้อนรับวันแดงเดือดหรือเปล่าเนี่ย คลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin รวมถึงมุมมองสรุปทิ้งท้าย และมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เหรียญที่จะอัปเดตใหม่ที่ Bybit ไปติดตามในคลิปนี้ จะแดงจะเขียวกินกาแฟเหมือนเดิมฮะ ชน สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับกราฟ Bitcoin รวมถึงอัปเดตข้อมูล Onchain และสรุปทิ้งท้ายที่ท้ายคลิปเนาะผมมีกิจกรรมดีๆที่อยากจะมาส่งต่อบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับ Launchpad ที่ Bybit นะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆโอนเงินเข้ามาเทรดที่ Bybit เพื่อนๆจะได้รับฟรี ยี่สิบห้า USDT รวมถึงเพื่อนๆจะได้ลุ้นรับ USDT ฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะ เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขต่างๆ ทั้งการเทรด ทั้งการโอนเงิน ทั้งการเทรด future อะไรอย่างเงี้ยเนาะง่ายๆนะเพื่อนๆจะได้รับ USDT ฟรีเกือบจะร้อย USDT เลยทีเดียวนะ แต่ว่ากิจกรรม Launchpad เนี่ยเพื่อนๆไปที่คำว่าตลาดและกดคำว่า Launch นะครับ กดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีเหรียญใหม่ที่จะ list เข้ามา เรามีสิทธิ์ลุ้นรับง่ายๆเพียงแค่เราถือเหรียญบิตนะอ่าหรือใครจะลุ้นรับแบบเป็นลอตเตอรี่นะครับในสกุลเงินการถือ USDT ก็ได้ เพื่อนๆอาจจะถือเหรียญไหนเหรียญหนึ่งก็ได้เนาะลองเลือกสักอย่างนะครับ เพียงแค่ประมาณ หนึ่ง วันเท่านั้นนะ เวลานับถอยหลังก็มีอยู่ เพื่อนๆใครที่สนใจที่จะไปซูดกาวสำหรับเหรียญที่ราคาต้นน้ำเนี่ยก็ลองมาทำกิจกรรมนี้กันดูนะครับ โดยที่คลิกลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับ โอเคเรามาอัปเดตกราฟกันครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งเนี่ยสาเหตุอย่างหนึ่งที่ราคา crypto หรือ Bitcoin ของเราได้มีการปรับตัวลดลงก็คือมาจาก Dollar Index ที่ปรับตัวสูงขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีการเบรกจาก wedge ออกมาอย่างชัดเจน เนื่องจากสกุลเงินต่างๆเนี่ยเริ่มอ่อนค่าลงเนาะก็มีดอลลาร์นี่แหละที่ยังแข็งค่าขึ้น และมีโอกาสที่ยังปรับตัวขึ้นต่อได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าสำหรับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาได้เบรกแนวต้านสำคัญออกมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเบรกทะลุออกมาเรียบร้อยแล้วแสดงว่ายังคงมีแรงที่จะปรับตัวขึ้นได้อยู่ ทั้งแรงของ แมค ดี เองก็ยังไม่ได้ใกล้ที่จะตัดกันเลยด้วยภูเขาเนี่ยกำลังเพิ่มสูงขึ้นซะด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วเนี่ย Dollar Index เนี่ยยังมีโอกาสที่จะยังปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นั่นเอง อาจจะส่งผลทำให้ crypto ของเราเกิดการ sideway หรือปรับตัวลดลงก็เป็นไปได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับโอเคเรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นเนาะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกผมมองเหมือนเดิมว่าผมมองลง และผมก็มองเหมือนก้อนเนี้ยมานานมากแล้วนะผมบอกตั้งแต่เหมือนช่วงก้อนนี้แล้วเนาะว่าผมมองว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันวิ่งแปลกๆวิ่งเหมือนช่วงนี้เลย และการขึ้นไป test เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันดันมีแท่งกลับตัวเหมือนกับตรงนี้เลยครับเหมือนกันเป๊ะผมเคยได้ทำให้แล้วเนาะว่าการเบรกออกมาตรงนี้โอเคพุ่งขึ้นไป แต่ไม่สามารถรับอยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้เป็นการร่วงลงมาต่อ ซึ่งปัจจุบันเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการพุ่งขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถรับอยู่และร่วงลงมา ซึ่งในคลิปล่าสุดเมื่อวานผมก็ได้บอกไปแล้วว่าโอเคเราจะมีแนวรับสำคัญอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้า พันแปดร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ที่ไม่ควรหลุด หรือลากแนวรับสำคัญของ trend line เนี่ยยาวออกมา ผมก็เพิ่งทำให้ในเมื่อวานเนาะฉะนั้นแล้วสำหรับช่วงวันนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin ของเราต้องไม่ควรหลุดนะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะได้มีการปรับตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ปรับตัวใน short term นะ ผมไม่ได้บอกว่าจะกลับตัวนะครับทำไมผมถึงไม่พูดอย่างนั้นว่าจะกลับตัว เนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการร่วงลงมารอบที่ สอง ขึ้นไปและไม่สูงกว่า high เดิมตรงนี้นะครับ เป็นการทำ low ต่ำลง และ RSI เกิดเป็น double top เกิดขึ้นนะเกิดเป็น double top เกิดขึ้น บวกกับอะไรครับเพื่อนๆ ปัจจุบันเนี่ย RSI กำลังกลับลงมา test momentum รวมถึงกลับมา retest trend line แล้วเรียบร้อย มีโอกาสเด้งปรับตัวอย่างที่ผมบอกถูกต้องไหมครับ และก็อาจจะมีการร่วงลงมาอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นแล้วราคาของ crypto หรือ Bitcoin ของเราเนี่ย การมา test แนวรับสำคัญของ trend line รอบนี้ ก็น่าจะเป็นเพียงแค่การ rebound อาจจะยังไม่ใช่การกลับตัวเนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นได้จากแรงของ MACD เนี่ยใกล้ที่จะตัดกันลงแล้วนะครับ รวมถึงสัญญาณของ Stochastic เนี่ยตัดกันจากโซน overbought เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับตรงไหนครับเพื่อนๆ เหมือนกับตรงนี้เลยนะ เห็นไหมก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยที่ร่วงลงมาเนี่ยเห็นไหมครับว่า Sto ตัดกันที่โซน overbought ร่วงลงมา ช่วงนี้ก็มีโอกาสนะที่จะตัดกันขึ้นอีกรอบนึงนะครับแต่ไม่สูงกว่า high เดิมตรงนี้ ก็เลยจะเป็นการที่ทำให้ราคาเนี่ยมีการ rebound ในภาพ short term และผมยังมองว่าคอยยังมีโอกาสร่วงลงต่อ สรุปพอเราขยายภาพออกมาเนี่ยในภาพย่อยเนาะเพื่อนๆจะเห็นนะว่าการ rebound รอบนี้นะครับเป็นการหลุดร่วงแนวรับสำคัญของ trend line ที่เคยเป็นแนวรับนะก่อนหน้านี้จากการเบรกออกไปถูกต้องไหมครับต้องกลายเป็นแนวรับ แต่ปรากฏว่าการปิดแท่งเทียนของเขากลายเป็นการปิดเต็มเต็มแท่ง สอง แท่งติดต่อกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นการกลับลงมา retest แนวรับสำคัญของ trend line ในกรอบใหญ่ที่ผมได้คาดการไว้เมื่อวานจริง ๆ แต่ใน short term เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวขึ้นไป test แนวต้านสำคัญของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับที่มีการ cross กันก่อนหน้านี้ บวกกับเป็นการไป retest แนวต้านสำคัญของราคาที่มี reaction ในการกลับตัวช่วงนี้ ผมจะมองเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อลงต่อในมุมมองของผมนะครับทำไมผมถึงมองอย่างนั้น เนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นนะว่า RSI เนี่ยการกลับลงมายังไม่ได้หลุดเนาะ มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปพอดี บวกกับ Stochastic ที่อยู่โซน oversold พอดีนะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวและก็แรงของ MACD เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงแล้ว ก็จะใกล้เคียงกับในช่วงก่อนหน้านี้เนาะที่ผมมองว่าเขาวิ่งเหมือนเหมือนกันก็คือก้อนนี้ที่เพื่อนเห็นไหมครับ RSI เนี่ยเหมือนกันเป๊ะมากๆนะ ช่วงปัจจุบันก็คือพุ่งขึ้นไปรอบหนึ่งกำลังลงมา test แนวรับสำคัญ ก็คือช่วงปัจจุบันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัว เนื่องจากทั้งแรง MACD เนี่ยเริ่มที่จะกลับใกล้ที่จะตัดกันอีกรอบหนึ่งแล้ว ทั้ง Stochastic อยู่โซน oversold เหมือนกันเป๊ะๆเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสที่จะ rebound มากๆ จากการที่เขาลงมา retest แนวรับสำคัญเหมือนกันช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ลงมา retest แนวรับสำคัญเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ในช่วงวัน สอง วันต่อจากนี้ หรือต้องบอกว่าอาจจะไม่ rebound ก็ได้เนื่องจากไอเส้นสีเขียวของผมเนี่ยคือวันที่จะประกาศตัวเลข Cpi ก็คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในความผันผวนของราคาด้วย อาจจะมีการ rebound ก่อนการประกาศก็ได้ขึ้นไปแล้วพอประกาศปุ๊บโอ้โหกังวลนะครับ นักเทรดกังวลทำไมถึงประกาศออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ ราคาก็ร่วงลงยับ อะไรแบบนี้เนาะผมให้มุมมองเป็นมุมมองขาลงเหมือนเดิมนะ ซึ่งผมก็บอกตลอดในมุมมองของผมและช่องของผมว่า ผมยังคงมองลงเหมือนเดิมจนกว่าราคาจะเบรกโซน สองหมื่ หมื่นสองพันหกร้อย ใน Time Frame Weekly หรือบางคนอาจจะมองเป็น wedge แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือมันบีบแคบเข้าไปเนาะแบบนี้นะครับชึบแล้วก็มีโอกาสอาจจะ rebound ขึ้นไปถึงแนวต้านด้านบนเลยก็ได้ ที่เราไม่ผ่านไปได้สักทีเนี่ยหลายๆ high เนี่ยผ่านไปไม่ได้สักที อาจจะ rebound ขึ้นไปถึงอีกรอบนึงก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ มันก็แล้วแต่มุมมองจริงๆ แต่ผมจะมองเป็นเพียงแค่การขึ้นไป test ไม่เกินประมาณ สองหมื่นแปดร้อย หรือ สองหมื่นเก้าร้อย โดยประมาณนะครับ ก็คือประมาณช่วงนี้นะ และผมมองเป็นขาลงต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับราคาไทยราคาที่จะ rebound ผมก็มองไปที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ ใน short term ผมมองเป็นประมาณนี้เนาะเอาละครับเพื่อนๆสำหรับในช่วงนี้มันเป็นการเทรดที่ยากนะ crypto เนี่ยค่อนข้างผันผวน แต่ใครไม่รู้ที่จะเทรดยังไง วางแผนยังไงดี ผมเนี่ยวางแผนการเทรดไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเท่านั้น เพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทเนี่ยผมจะอัปเดตแผนการเทรด และอัปเดต Signal ในบางวันนะผมไม่ได้อัปเดตทุกวัน แต่ผมไม่ได้การันตีว่าจะต้องได้กำไรทุกไม้ แต่ผมเชื่อว่าข้อมูลของผมเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจรวมถึงสามารถทำให้เพื่อนๆอยู่รอดในตลาด crypto ที่ผันผวนแบบนี้ได้นะครับ ผมเนี่ยก็เทรดเช่นเดียวกัน ผมก็เทรดตามเพื่อนๆสมาชิกเลยนะครับ ซึ่งผมจะวางแผนไว้ให้เพื่อนๆครบทุกอย่าง ผมเทรดในเชิงเทคนิคแล้วก็วางแผนการเทรดตามข้อมูล On-Chain Data ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ลองคอมเมนต์ถามเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลาม ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไง ก็ลองแชร์มุมมองกันได้นะครับ เพียงแค่ สามร้อย บาท ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องต่อสมาชิกผมก็ได้เนาะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไปสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยครับ แล้วก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ มาดูสรุปกันนะครับ ซึ่งก็ยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิมเนาะเนื่องจาก BTC เนี่ยปิดหลุดเส้น เอ็ม เอ สองร้อย มามากกว่า สี่ อาทิตย์แล้ว ซึ่งมันเป็นแนวโน้มขาลงที่ชัดเจน และผมก็ยังให้มุมมองไปที่ขาลงอยู่เหมือนเดิมจนกว่าจะเบรกเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Week ได้ก็คือเส้นสีเหลืองๆนี้นะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่ามาจาก Dollar Index ที่มีการปรับตัวเบรกทะลุ wedge ออกไป ซึ่งทำให้ Dollar Index เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น หรือมีการแข็งค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วมุมมองขาขึ้นเลยครับแอดมีหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นมุมมองในการนับ wave นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นมุมมองนี้นะ เพื่อนๆลองไปวางแผนเพิ่มเติมดู แต่สิ่งสำคัญเลยจะเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเบรกเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly ไปอยู่ดี ฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆกังวลไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นมุมมองนี้จริงๆหรือเปล่า อยากจะรอจุดที่ปลอดภัย ผมก็มองว่ารอซื้อแพงหน่อย แต่ปลอดภัยกว่าเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไร และผมเคยได้อัปเดตไปแล้วในคลิปเมื่อวานนี้ว่าการที่ร่วงลงมาเนี่ยจะต้องไม่หลุดโซนไหนโซนไหน ซึ่งการกลับตัวที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าแนวรับสำคัญของ trend line ที่โซน สองหมื่นสี่ร้อย เนี่ยเราเบรกหลุดร่วงลงมาเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ราคา ห หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โดยประมาณ ซึ่งเป็นการหลุด trend line ตรงนี้ไปอย่างชัดเจน ฉะนั้นมุมมองในการปรับตัวของการเบรกตรงนี้ อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนั่นเองสำหรับภาพของการ bullish นะครับ
แล้วก็เป็น Onchain สำหรับ Delta Cap นะครับ ทั้ง Delta Cap ทั้ง Delta Price เนี่ยจะอยู่ที่โซนประมาณ หมื่นห้าพัน จนถึง หมื่นสี่พัน ดอลลาร์โดยประมาณ ฉะนั้นเรามองขาลงตรงนี้เนี่ยยังคงเป็นไปได้อยู่เนาะ เนื่องจากก็ต้องบอกว่าเรายังไม่สามารถเบรกเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Week ไปได้เลยนั่นเองนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าข้อมูลที่ผมพูดมันจะถูกแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคน และใครที่จะวางแผนเทรดไปกับผมเนี่ยก็สมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่ก่อนมากับผม ผมตั้งใจทำทุกคลิป อย่าลืมกดไลค์กด sub หรือคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับยังไงอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่ก่อนมากับผม แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ